สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาปะกับลุงคำเห็นแล้วครับผม วันนี้ลุงคำจะมีเมนูมานำเสนอครับผม วันนี้มีป๋าทับทิมตั๋วนึ่งนะครับ ว่าจะมาอบนะครับ อบแบบเมืองๆ บ้านเฮานะครับ ใส่ขมิ้น ใส่ไคร้นะครับ สูตรตางเหนือเฮานะครับ เมืองๆ บ้านๆ นะครับ วันนี้มีอยู่ป๋าตั๋วนี้ประมาณสักเกิ่งกิโลนะครับ ติดตามไปเลยครับผม ว่าลุงคำจะได้ครับ กับป๋านึ่งเมืองๆ ครับผม ไปเลยครับผม นะครับผม มาปอกเครื่องนะครับ มีอย่างมากมายครับผม มีพริกสดนะครับ พริกชี้ฟ้า ขี้หนูนะครับ แล้วก็มีพริกแห้งนะครับ เอามาสุนเลยครับผม บางคนก็จะใส่อันเดียว อันใดอันหนึ่งก็ได้ครับ แต่ผมเอามาสุนก่อนครับผม มันจะเด็ดกว่าครับผม แล้วก็มีหอมแดงนะครับ นี่ครับ หอมแดง หอมแขก หอมใหญ่นี่ครับ มีกระเทียมนะครับ แล้วมีรากผักป้อมก็ได้ หรือว่าก้านผักชีก็ว่าไปครับผม นี่ครับ ผมใช้ก้านผักชีนะครับ แล้วก็มีจะไคร้นี่ครับผม มีขมิ้นครับผม ขมิ้นครับ แล้วมีใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดนะครับ ภาษาไทยนะครับ ภาษากลางนะครับ เราจะมาตำสุนๆ เลยครับ แล้วก็เอามาหมักป๋านะครับ เอามานึ่งได้เลยครับผม เมืองๆ นะครับ ข้าวเมืองบ้านเฮาครับผม ลำๆ ครับ ถ้ามีข้าวนึ่งจะเหมาะครับผม วันนี้สงสัยจะกินกับข้าวเจ้านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซอยก่อนนะครับ นะครับผม อันดับแรกเรามาใส่พริกแห้งกันนะครับ ตำพริกก่อนนะครับ นะครับ ตามด้วยพริกสดนะครับ นี่ครับ พริกขี้หนูสดนี่ครับ นี่ครับ ตำไปเลย อันดับสองครับ ตามด้วยจะไคร้นะครับผม ตะไคร้นะครับ ภาษากลางครับ ตะไคร้นะครับ นะครับ ใส่กะปิด้วยนะครับผม แล้วตำให้มันเหลืองๆ แล้วค่อยใส่กะปินะครับผม ตามด้วยกระเทียมครับผม นี่ครับ ก็มีขมิ้นนะครับ ขมิ้นนะครับ นี่ครับ ลงไปเลย ลงไปเลย ขมิ้นนี่มันเป็นสมุนไพรนะครับผม สมานแผลใน ลำไส้ก็ว่าไปได้ครับผม เป็นยานะครับ นี่ก็หอมด้วยนะครับ หอมด้วย หอมแดงนะครับผม นี่ครับ ได้ก็กดไลค์กดติดตามช่องนะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม ลุงคำจะได้มีกำลังใจเนี่ยคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ใช่คือก้านผักชีนะครับ หรือว่าฮากผักชีนะครับ ผักป้อมครับ ผักชีหรือผักป้อมนี่ครับผม นี่ครับ ใส่หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงเครื่อง นะครับ กะปิใส่ด้วยนะครับ ใส่กับกะปิแล้วก็ปรุงเครื่องนะครับ ใส่รสดีเหีย คนอร์เหีย ชูรสเหียครับผม น้ำป๋าบ่ต้องใส่นัก ใส่เกลือครับผม ซีอิ๊วขาวหน่อยก็ได้ครับ มาแล้วครับผม กะปิครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราป๊อดใส่เท่านั้นนะครับ ถ้าใส่นักนะครับผม มันจะเค็มครับ มันจะคิวครับ กะปิมันหอมนี่ก็พอครับ ถ้าใส่นักมันจะคิวครับผม นี่ครับ ปลาตัวเดียวนี้พอครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม เอาป๋ายจ๊อนนะครับ ตำเลยครับ แล้วก็เอาไปคลุกป๋าครับ ไปมัดป๋าไว้นะครับ ก่อนจะนึ่งเขาก็มีใบตองอะไรครับ ใบอย่างครับ ไม่ใช่ใบตองครับ ใบผักกาดขาวฮองก้นนะครับ รองป๋าไว้นะครับ ใบผักกาดขาวเฮากินได้นะครับผม มาครับผมเอามาปรุงเครื่องเลยครับ อันนี้ ผงชูรสนะครับ นี่ก็ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับซีอิ๊วขาวครับผม ไป มีอย่างมากมายครับผม นี่ครับเกลือครับ ใส่พริกไทยหน่อยนะครับพริกไทยป่นนะครับ นี่ครับผม นี่เขาก็มักแล้วนะครับผมเขามักปลาล้างปลาครับเอาไปคั่วปลากันนะครับไปล้างปลากันนะครับ โอเคครับผมติดตามต่อไปครับผม ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดบ้านเฮาก็ยังมีอยู่นะครับผม ที่เจียงไฮ้ก่อนนะครับผมวันนี้เจียงไฮ้มาแห้งครับผม ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยครับผม มาแล้วครับผมปลาเฮานี่ครับ ล้างน้ำกันครับ นี่ครับเอาครีบนี้ออกเลยครับ เอาบ้างหน่อยครับได้สุกอวยครับ นี่ครับ มันจะได้สุกอวยครับผม นี่ครับโบะหัวหน่อย เดี๋ยวเอาเครื่องยัดต้องนี้เลยนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ นี่ครับผมปลาเฮา มาแล้วครับผมเราจะมักแล้วครับนี่นะครับ นี่ครับทานอกกันครับ ยัดข้าวหอมนี่ครับผม ที่เขาบังเมื่อกี้นะครับ ที่เขาบังเมื่อกี้นะครับผมนี่ ยัดเข้าไป ครับ กำเดียวก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ นี่เดือน12แล้วนี่เดือนธันวาแล้วนี่เนาะ อันนั้นก็จะปีใหม่แล้วครับ นะครับปีใหม่เห็นมั้ย โอเคครับผมติดตามต่อไปครับเรื่องของมักกำครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ ก่อนเราจะไปนึ่งครับ ใบประกาศขาวนี่นะครับเอามาห้องก่อนครับ ห้องก้นนี่ครับ นี่ครับผม กาดขาวนี่กินได้นะครับผม หวานครับ เดี๋ยวเอาป่ามาวางทับนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ป๋าตี้หมักไว้ครับ ป๋าของเฮาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ว้าว ใส่นี่เลยครับ นี่ นี่ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดโรยหน้าหน่อยครับ โอเคครับผม ติดตามต่อไปครับ ป๋านึ่งแบบเมืองๆ ครับผม นึ่งแบบเมืองๆ ครับ ตั้งหม้อครับผม เปิดไฟครับ นี่เครื่องต้มในหม้อครับผม มีขึ้นฉ่าย กระเทียมครับผม แล้วขิงครับ ตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับ นี่ครับผม เอาลงเลยครับผม ไป ใส่ลงไปครับ มันจะได้หอมด้วยกันครับผม นี่ครับ น้ำซุปนี่สามารถกินได้ครับผม นี่ครับ ลงไปเลยครับ นี่ ใบมะกรูดเหลือไว้หน่อยครับผม เดี๋ยวไว้โปะหน้าป๋าครับผม ติดตามต่อไปครับ ของเมืองๆ ครับผม นี่ครับผม ใบมะกรูดโปะหน้านี่ครับ นี่ครับ ใบมะกรูดนี่ครับ มันจะได้หอมครับผม พอน้ำเดือดเราใส่ลงไปเลยครับผม ตั้งหม้อครับผม ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีหรือ 20 นาทีครับผม นี่น้ำเดือดแล้วครับผม ครับ 10 นาทีน้อยสุดครับผม 15 ถึง 20 ครับผม โอเคครับ ติดตามต่อไปครับ มาแล้วครับผม หลังจากได้ 15 นาทีนะครับ หอมครับ มาแง้มมาแล้วครับ สุก สุกเนาะ โอเคครับผม สุกแล้วครับผม นี่ครับ เหลืองอร่ามเลยครับ เหลืองครับ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวด้วยกันครับผม ป๋านึ่งครับ ป๋านึ่ง นึ่งแบบเมืองๆ ครับผม โอเคครับผม ติดตามต่อไปครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะครับ น้ำจิ้มพอเนาะ นี่ครับ ปลาที่เขานึ่งเมื่อกี้นะครับ โอ้ เนื้อฉ่ำๆ เลยครับนี่ นะครับ นี่ครับผม เนื้อฉ่ำๆ เลยครับ นี่น้ำซุป จิ้มซุปหน่อยครับผม นะครับ จิ้มนะครับ หอม หอมเครื่องครับ ล้ำขนาดครับผม จะได้ขอฝากคลิปด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ